นะครับคณะเจ้าภาพนะครับเราถึง บริเวณที่เรา จะทำพิธี ฝากอัฐิและอังคารของคุณแม่ปราณีมูลสันเทียนะครับ เดี๋ยวจะเรียนเชิญตัวแทนเจ้าภาพหนึ่งท่านนะครับไหว้อัฐินะครับเชิญครับ เดี๋ยวไหว้อัฐิพร้อมกันนะครับขออนุญาตกล่าวนำนะครับ ว่าตามนะครับ อิมัง นามรูปัง อนิจจัง อิมัง นามรูปัง ทุกขัง อิมัง นามรูปัง อนัตตา เชิญปักธูปที่ดอกไม้นั่นเลยนะนั่น เสร็จแล้วนะครับเชิญท่านแรกเลยหยิบดอกไม้ที่พานหยิบดอกไม้ที่พานครับ หยิบดอกไม้ขึ้นมาครับวางนี้ครับโรยบนนี้ ดอกไม้โรยน้ำอบพรมด้วยครับ น้ำอบพรมครับ วางไว้ครับเสร็จแล้วดึงดอกกุหลาบที่พานถือไว้หนึ่งดอกนะครับ ถือไว้นั่งรอครับขอเชิญนะครับท่าน นั่งรอนั่งข้างบนเลยครับนั่งเลยนั่งรอนั่งรอครับ เชิญนะครับทีละท่านนะครับทีละท่าน หยิบดอกไม้วางนะครับน้ำอบพรมเสร็จแล้วดึงดอกกุหลาบถือไว้ หนึ่งดอกก่อนที่เราจะ กระทำพิธี ฝากอัฐิและอังคารของคุณแม่ปราณีมูลสันเทียก็จะเชิญญาติญาติทุกท่านนะครับ หยิบดอกไม้วางบนอัฐิ เสร็จแล้วน้ำอบพรมหลังจากนั้นดึงดอกกุหลาบ ถือไว้ท่านละหนึ่งดอกนะครับเมื่อครบ ทุกคนนะครับ ผมนาวาเอก วิโรจน์นะครับจะกล่าวนำฝากอัฐิ และก็อังคารของคุณแม่ปราณีมูลสันเทีย อังคารก็คือเถ้าบนกระดูกนะครับส่วนอัฐิก็คือกระดูกนะครับโดยมากเราก็จะเรียกว่า ลอยอัฐิ และก็อังคารนะครับ ดอกไม้วางหยิบดอกไม้ใส่หรือยังครับ เรียบร้อย
เอาดอกนี้อันนึงเอากุหลาบ
หยิบดอกไม้ที่พานใส่แล้วนะครับ
ดอกเดียวลูกเอาดอกเดียว
เรียบร้อย ไม่เป็นไรสองดอกได้เป็นถือไว้แล้วไม่มีปัญหากี่ดอกก็ได้ไอ้ที่ให้ดอกเดียวเพราะว่าคนน้อยไอ้คนเยอะถ้าเกิดคนมากๆเราก็จะให้คนละดอกถ้าคนเยอะสองดอกเผื่อได้ ได้เลยได้เลยนะครับ
อาจารย์
เพื่อนลุงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดำเนินการต่อนะครับ